สวัสดีปีงูครับ ปีมะงู มะเสงงูเล็ก ตัวนี้เป็น จี สาม เค ของพี่ประกิตนะครับ พี่ประกิตส่ง ที สองร้อย กับ จี สาม เค มานะครับ แล้วก็เป็นตัวแรกของปีงูเล็กที่เราจับขึ้นมาซ่อม พร้อมด้วยอาการปวดหลังที่ยังคงอยู่ ตัวนี้พี่ประกิตนะครับ ส่งมาจากตำบลมาบแคอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเป็น จี สาม เค คุณพี่ส่งแต่เครื่องมาอย่างเดียวโจทย์ของเราก็คือทำให้มันติด แล้วก็เซ็ตชุดหาง ให้คุณประกิตนะครับ เราก็จะเลือกชุดหางที่มีความหนา สองมิลลิเมตรกระบอก สองมิล เพราะว่ามันต้องอาศัยความแข็งแรง ถึงจะไปรับพวก ที สองร้อย หรือว่า ไอ จี สอง เค ตัวนี้ได้นะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังเครื่องก่อนดีกว่าว่ามันจะไปได้แค่ไหน เราจะต้องมีงานอะไรต้องทำบ้าง โอ้ เดี๋ยว ยังพิสูจน์ไม่ได้ คลัตช์มันถูครับ เดี๋ยวคลัตช์ออกก่อน ถุงวับ น็อตคลัตช์นะครับ ก็มีแหวนรองปกติทั่วไป ไม่ค่อยแน่นเนาะ มีสนิมสนิมด้วย โอเค ก็คลัตช์ยังไม่ค่อยสึกเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นหัวเครื่องคลัตช์ใหญ่ที่ติดกับพวกชักล่องหรืออะไรมาครับ คลัตช์ยังดีอยู่เลยนะครับ มีแค่สนิมอย่างเดียว อ่ะ ลองใหม่ ถอดหัวเทียนเลยแล้วกัน เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีอาการตอบสนองของเราฝืดไหมยังไง จะพอไปได้สภาพไหนสมบูรณ์หรือเปล่า ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเราถอดหัวเทียนดึงก็จะพอประเมินเบื้องต้นได้ อ่ะ หงายท้อง ดึง อืม ดูดีเลยทีเดียว อืม ผมว่าดีนะ เดี๋ยว เอาโซแนกฉีดเข้าไปช่วยทำความสะอาดหรือว่าหล่อลื่นหน่อย น้ำมันทูทีเลยดีกว่า ดูที่หยอดไปเลยครับ หยอดแล้วก็ดึง หมุนลื่นดีนะครับ ผมว่าตัวนี้ไม่น่า ไม่น่ายากเท่าไหร่นะครับ ถามว่ามีงานอะไรต้องทำมั่ง ก็นี่เลย ชุดสาย ชุดก๊อก ครับ ชุดสาย สาย สายเบนซินนะ ชุดก๊อก แล้วก็ลูกยางถังน้ำมัน มันปิ้นแล้ว ผมไม่ค่อยชอบเลยลูกยางถังน้ำมันที่เป็นแบบเนี้ยนะครับ อายุการใช้งานมันไม่ค่อยยาวนานนะ ไม่เหมือนถังที่มีเดือยเนาะ อ่ะ โอเค เรามาถอดเพื่อจะเล็งข้างในดีกว่า เล็งในที่นี้อาจจะถอดไม่หมดก็ได้นะ อาจจะถอดแค่พอเห็น ถ้าดูแล้ว เห็นแล้วดูว่ามันไม่มีปัญหาอะไรมากมาย เราก็ไม่จำเป็นต้องผ่ามัน แต่เบื้องต้นน่ะ ที่มันตอบรับเราเนี่ย ผมว่าเสียงเสียงใช้ได้เลยแหละ เสียงไม่เหนื่อย แบบนี้เสียงไม่เหนื่อย <laughs> แต่ถ้าถอดไปแล้วยังเห็นว่า มีคราบสกปรกอะไรฝังแน่นใน เสื้อลูกแหวนเรา เราก็คงจะต้องถอดต่อเพื่อทำความสะอาดนะ เพราะว่าเครื่องที่ผ่านเราเวลาจะ ส่งมอบลูกค้า แล้วก็บอกว่ามันโอเคแล้วพร้อมใช้แล้วเนี่ยมันมันก็ต้องเป็นแบบนั้นจริงๆ มาตรฐานของเราทำไว้เป็นแบบนั้น เอ้ยโอ้เดี๋ยวตัวนี้มี ซี ดี ไอ นะเอ้ยดึงไม่ออก อ่ะ ออกแล้วนี่สวิตช์ดับครับ นี่ ซี ดี ไอ ฝังอยู่ตรงนี้ เนี่ยลูกยางที่ผมว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเสื่อมสภาพค่อนข้างไวแล้วพอเป็นถังบนเงี้ย มันก็จะทำให้น้ำมันรั่วตรงเนี้ย อันนี้รอยเอาเทปพันเกลียวใส่มาแล้ว แสดงว่าลูกยางมันหดแล้ว อือเอาออกซะ คาบูก็ออกครับ ลูกบิดก๊อกเสียนะครับ ลูกบิดก๊อกตัวนี้มันจะเป็นเหมือนเหมือนสระอาหรือเป็นตัว L เนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน ผมไม่ค่อยชอบ <laughs> ไม่ชอบหลายอย่างจัง ผมก็ไม่ค่อยชอบหรอก ผมชอบที่เป็นแบบลูกบิดสองฝั่งสมมาตรกันมากกว่าแบบนั้นจะไม่ค่อยหัก ที่มันอยู่ในเครื่องหว่านปุ๋ย สาม ดับเบิลยู เอฟ นะครับ มันเป็นคล้ายๆกันนะครับ แต่บางทีเราก็ไม่สามารถเลือกมันได้หรอก เพราะว่าบางรุ่นน่ะมันดีไซน์ออกมาแบบนั้นเพื่อจะหลบเลี่ยง สิ่งกีดขวางอะไรต่างๆอะไรเงี้ย ก็เป็นได้นะครับ โอเค รูลงก็ไม่ได้ตันนะครับ เอาคาบูออก เป็น ที เค นะครับ ที เค แบบแป้น ที เค แบบแป้น แล้วก็มี ที เค แบบสวม ถ้า ที สองร้อย อีกตัวที่ส่งมานั่นคือ อ่า เป็น เป็นแบบสวมนะ มันจะเป็นเครื่องหัวเครื่องอะไรวะที่ถังน้ำมันอยู่ข้างๆอ่ะ ผมก็จำไม่ได้เป็นเครื่องอะไร โอ้ คาร์บูเรเตอร์ เอาเรื่องเหมือนกัน เรื่องความสกปรก <laughs> เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เอ่อ ไอตัวที่สองร้อยที่พูดถึงเมื่อกี้มันรหัสมันอะไรนะ L L สี่ L สี่ M L สี่ หก อะไรสักอย่างเนี่ยครับ จำไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ได้จำมัน ว้าว ไม่ได้ว้าวอะไรครับ ว้าว ดูลูกสูบสีสวยอ่ะ แบบนี้ งานไม่หนักครับ อ้าว เอาแล้ว พอบอกงานไม่หนัก ถอดน็อตไม่ออกเลย ขอเล็งฝั่งไอเสียหน่อย จะทำก็ทำให้มันจบครับ เดี๋ยว ตัวนี้สงสัยต้องพึ่งคีมล็อกซะแล้ว อืม ถูกเปลี่ยนแน่ๆครับน็อตตัวนี้ <laughs> กับหัวมันเป็นแบบเนี้ยนะครับ ปลายไขควงมันจิกไม่ได้ มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ไม่เหมือนแบบตัวนี้ครับ ตัวนี้ปลายไขควงมันจิกได้ มันก็จะถอดได้แบบนี้ ตัวเมื่อกี้เหมือนมันผุอะครับ ประมาณนั้น เอ้า มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง <laughs> แม่ท่อไอเสียท่อเดียว จับยึดเยอะมากเลย เจ้า จี สาม เค นี่ ถอดตัวนี้ครับ น็อตเบอร์สิบ เบอร์สิบคือ เอ็ม หก โอเค ออกมาได้อย่างปลอดภัย ตัวนี้ด้วยเช่นกัน ท่อไอเสียก็ยังไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่เนาะ เขม่าก็ยังไม่ค่อยเยอะ ดูสิ ว้าว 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 โอ้ ทางฝั่งไอเสียสวยมาก สวยเลยแหละครับ เขม่าด้านบน มีน้อยด้วย ฝั่งไอดี ดีมาก ฮ่า โอเค ตัวนี้ น่าจะไม่ค่อยเหนื่อย เรื่องการซ่อม แต่อาจจะเหนื่อยเรื่องหา หาหางที่เหมาะสมมาใส่กับมัน ถอดฝาออก บางครั้งบางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าวช่าง ก็ว่ามันสวย มันสวยจะถอดไปทำไมมากมาย เราต้องทำความสะอาดนะครับ เครื่องพร้อมใช้เรา มันติดได้ มันก็ต้องสะอาดด้วย ไปหาลูกค้าแล้วมันก็ต้องแบบนะ ต้องสะอาดแหละ เดี๋ยวจะเสียมาตรฐานลูกชายหมอใจหมด เอ๊ะ ทำไมมันมีนี่เยิ้มออกมา ผมเล็งหัว ด้านบนของเสื้อหน่อย โอ้ ผมไม่ต้องผ่าแล้ว บนหัวลูกสูบ ผมยังเห็นสีของลูกสูบอยู่เลยนะครับ ยังไม่เห็นเขม่าหนา เขม่าบางๆเป็นละอองอ่ะมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเขม่าหนาไม่มีนะครับ แต่ว่าผมก็จะพ่นน้ำยาเชียงกงเข้าไปนะ น่านนะโรคจิต <laughs> ไม่ครับ พ่นน้ำยาเชียงกงเข้าไปแล้วก็เอาไฮเพรสเชอร์อัดฉีดมันออกมานะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องถอดประกอบเสื้อลูกแหวนนะตัวนี้ แหมน็อตถอดง่ายจัง มีถอดยากอยู่ตัวเดียวเอง น็อตฝาโอเค ปั๊บ อ้าว ถอดง่ายถอดได้ เอ้ยผมยังไม่ได้ลองไฟเนาะโอ้โทษโทษโทษครับประทานโทษ ผมข้ามขั้นตอนไปหน่อยผมลืมลองไฟเพราะเดี๋ยวไป ล้างเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าไฟมันออกหรือมันไม่ออกเนี่ยมันอาจจะเป็น อาจจะเป็นที่เราล้างไหม ถ้าล้างแล้วไฟไม่ออกเนี่ยก็แสดงว่า ไอ้เจ้าตัว ซี ดี ไอ มันอาจจะแตกหรือมีปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยวใส่น็อตคุมไปตัวก่อน ไม่ตัวสิครับต้องสองตัวทะแยงมุมกัน ใส่น็อตคุมไปสองตัวครับเดี๋ยวจะดึง สายสตาร์ท แล้วก็ลองไฟนิดนึงนะครับ แต่จะไม่ไม่ล่อให้มันติดนะเพราะว่ามันเปิดโล่งหมดแล้ว ในกรณีมั่นใจครับว่า ถ้าไฟมีอ่ะเครื่องนี้ติดแน่นอน อ่ะดูไฟกัน นะผมบังเนาะเดี๋ยวหามุมให้ กล้องจับได้แล้วก็ ทางท่านผู้ชมได้เห็นด้วย ผมเห็นไฟนะในกล้องเห็นไหม น่าจะเห็นนะครับโอเคไฟมีสวยด้วย ไฟออกมาวิ่งเป็นสองเส้นครับ สีฟ้าสวยสีสวย โวลต์ดีดูจากสีมันใช้ได้เลย ไม่กังวลเรื่องไฟไม่กังวลเรื่องแรงอัดแล้วก็ไม่กังวลเรื่องคราบเขม่าครับ ตอนนี้เราจะถอดไปทำความสะอาด กันก่อนนะครับ เอ้ยชิบ อืม โอเคไหมดูคอย จี สาม เค สามขายิ่งใหญ่อลังการดูน็อตดิ ยังเป็นซิงค์อยู่เลยอ่ะ แสดงว่าใช้น้อยอย่างที่ผมบอกจริงๆ ซี ดี ไอ ซี ดี ไอ ยังไม่มีคราบของ การแตกหรือว่าชำรุดเสียหายนะครับกรณีนี้โดนน้ำได้ โอเค ไปทำความสะอาดก่อนครับ ดูแล้วซีลก็ไม่มีปัญหา ขยับได้เล็กน้อย ตามสไตล์ของ จี สาม เค คาร์บูเรเตอร์แบบเนี้ย น่ากลัวนะครับ ไม่ใช่น่ากลัวที่ว่าคาร์บูเรเตอร์น่ากลัวครับสภาพสิ่งสกปรกมันเนี่ย ทำให้เรา คิดว่ามันน่ากลัวและอย่างเข็มมันติดครับเข็มมันตายนะมันไม่ มันไม่ตามออกมานะครับเข็มค้าง นะครับ แล้วก็ท่อน้ำมันเล็กด้วยนะครับ ถ้าเราดึงเนี่ยเข็มอาจจะขาดได้นะครับแล้วก็กระเดื่อง ตะเกียบตะเกียบนะครับตะเกียบก็ อาจจะ เสียระยะนะครับเราต้องมาตั้งใหม่ด้วย เดี๋ยวจะเอาตะเกียบออกก่อนนะครับแล้วก็ไปแช่น้ำมันเชียงกง แล้วค่อยว่ากันนะครับคาร์บูเรเตอร์ก็ต้องแช่ด้วยนะครับแต่เราจะแช่แยกนะครับ ลูกเร่งด้วยเลย ตัวนี้ด้วยลูกเร่งนะครับอ่ะ แล้วมาเจอกันครับ ครับหลังจากที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเช็คความเสียหายของอะไหล่ที่ จำเป็นจะต้องเปลี่ยนหรือว่าจำเป็นจะต้องแจ้งเจ้าของเครื่องให้ทราบนะครับ เพื่อจะ ตัดสินใจนะครับ สิ่งที่เราเจอเมื่อเราทำความสะอาดท่อไอเสียก็คือท่อไอเสียมันทะลุ เห็นไหมครับเนี่ยเออนี่นี่เห็นรูเห็นรูเห็นรูไหม เนี่ยมันผุครับมันเริ่มผุแล้วนะครับ เนี่ยผุน่าจะมีสองตำแหน่งด้วยกันนะครับจะอ้าวไม่เห็นซะแล้วอ่านี่นี่เห็นแล้ว เดี๋ยวหามุมก่อนหามุมก่อน นี่เห็นไหมครับเนี่ยมันทะลุเห็นไหมแบบนี้นะ นี่ครับมันทะลุเป็นรูๆไปเห็นไหมครับ มีตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้ตำแหน่งหนึ่ง แล้วก็มีตำแหน่งตรงนี้ ครับตัวนี้ทะลุเยอะเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นตำแหน่งของ ไอเสียที่อยู่ใกล้กับ port ที่มันปล่อยออกมาจากเสื้อนะครับ ก็คือด้านนี้นะครับกรณีนี้มันจะพ่นขึ้นด้านบนนะครับ มันพ่นขึ้นด้านบน แล้วก็มาพ่นออกด้านนี้ด้วย แต่ว่า จี สาม เค เนี่ยมันมีอะไหล่นะครับ มาเทนเขาทำขายอยู่นะครับ เดี๋ยวเราแจ้งลูกค้าก่อนว่าจะเปลี่ยนหรือว่าจะใช้แบบนี้ต่อไปนะครับ อันนี้ถามว่าซ่อมได้ไหมไม่ได้แล้วล่ะครับ ก็เราไม่สามารถเชื่อมมันได้แล้ว ถ้าโดนไฟไปก็ทะลุเลยมันบางมากแล้วตอนนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของอะไหล่ถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็นลูกยางถัง ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะใช้ของ สี่หนึ่งหนึ่ง แทนได้นะครับ ไม่น่ามีปัญหา อันนี้ให้ดูตั้งแต่ตอนถอดแล้วครับ เป็นน็อต อ่า น็อตจับ จับ ฝาครอบไอเสียนะครับ เป็นกาดกันร้อนของท่อไอเสียตัวบนเนี่ยนะครับ ก็ใช้น็อตตัวใหม่เปลี่ยนนะครับ ไม่มีปัญหาตัวนี้ก็แค่เปลี่ยนน็อต ส่วนนี้เป็นส่วนของคาร์บูเรเตอร์ครับ ตัวนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนครับ เป็น มันเป็นสลักร้อยกระเดื่องหรือร้อยตะเกียบนะครับ แล้วก็ เข็มน้ำมันนะครับ เราก็มีตรงรุ่นนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราต้องดูอีกทีนึงนะครับ ว่าคาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันมาโดนสภาพแบบนี้รูนมหนูน้ำมันมันจะเบรกอยู่หรือเปล่านะครับ และอีกอย่างก็คือก๊อกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูส่วนอื่นต่อไปครับ ครับ และถึงตอนนี้เราก็ได้แจ้งเจ้าของเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สรุปว่า ท่อให้เบิกใหม่นะครับ แล้วก็ตัวไหนที่มันมีสภาพ ไม่สมบูรณ์แล้วก็ให้เปลี่ยนได้เลยนะครับ อือ ตัวนี้คาร์บูเรเตอร์เราก็ทำการเปลี่ยนชุดซ่อมแล้ว แต่ว่าก๊อกเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวขอลองทดสอบเครื่องก่อนนะครับ ในระหว่างนี้เดี๋ยวจะประกอบเครื่องนะครับ แล้วก็ประกอบท่อตัวเดิมก่อนใส่คาร์บูเรเตอร์นะครับ แล้วก็ดูว่า มันทำงานสมบูรณ์ได้เพียงไรนะครับ เรามาฟังเสียงแรกกันดีกว่าครับ แต่ว่าเราต้องต่อ ซี ดี ไอ ก่อนนะ ไม่งั้นไม่ติดครับ อื้อสะ เอา ซี ดี ไอ ไว้ตรงนี้นะครับ ใส่ปลั๊ก น้ำมันนี้ผสม ทู ที ด้วยนะครับ เวลาจะล่อ เปรียบเสมือนน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ เราต้องทำให้ถูกต้องครับ ล่อก็ต้องใช้น้ำมัน สองที ผสมในเบนซิน ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง นะครับ เป็นอย่างต่ำนะ สามารถผสมให้ออโตลูปเข้มกว่านั้นได้ครับ แต่ว่าอย่าต่ำกว่า นะครับ การล่อน้ำมันก็คือการที่เราทำให้เครื่องติดนะครับ ดังนั้นมันจะต้องมี ทู ที ในการหล่อลื่นด้วย เพราะว่ามันเป็นเครื่องสองจังหวะ อ่ะ โอเค น้ำมันเข้าไปแล้ว มา เรามาฟังเสียงแรกของเจ้า จี สาม เค กัน ว่ามันจะเป็นอย่างไร อืม เสียงนุ่มดีนะครับ อีกสักที เดี๋ยวผมดึงให้ลูกสูบมันเปิดก่อน จวดเข้าไป โอเค ติดได้นะครับ เดี๋ยวประกอบคาร์บูเรเตอร์ดีกว่า ครับเครื่องติดได้นะครับ แต่ว่าสังเกตอะไรไม่เอ่ย สายคันเร่งที่มากับเจ้าฝาครอบลูกเร่งตัวนี้มันเหมือนจะ มันเหมือนจะไม่ match กันเนาะสายคันเร่งตัวนี้มันสมควรจะโค้งๆแบบนี้นะครับ เพื่อจะได้เร่งได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาสายเร่งใหม่มาใส่แล้วเดี๋ยวฟังกันอีกทีครับ และนี่ก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับกับ จี สาม เค ตัวนี้ จริงๆโจทย์เต็มๆของเจ้าของเครื่องท่านนี้นะครับ บอกว่าให้เราเซตหางใส่ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน นะครับ และ ออเดอร์เพิ่มเติมว่ามือเร่งที่ต้องการนั้น เป็น multifunction ครับ เราก็จัดการใส่เรียบร้อยแล้ว สไตล์ของ ลูกชายหมอใจ อุปกรณ์ใดที่คงมีอยู่เราจะคงไว้ อุปกรณ์ใดที่ใส่เพิ่มเติมเข้ามา ต้องไม่ไปรบกวนกับอุปกรณ์เดิม ยกเว้นเจ้าของสั่งตัวนี้เหมือนกันครับ เจ้าของไม่ได้สั่ง ให้ยกเลิกสวิตช์ดับนะครับ จี สาม เค สวิตช์ดับเขามีอยู่แล้ว อยู่ด้านหลังนี้ครับ เวลาจะดับเครื่องก็เพียงแต่กดเวลาปล่อยมันก็พร้อมที่จะทำงานนะครับ แบบนี้ ดับเครื่องเรากดสวิตช์ครับ แบบนี้เครื่องจะดับได้ตามปกติของ จี สาม เค ตัวนี้ และเช่นกันมือเร่ง multifunction by Martin คู่นี้ เขาก็มีสวิตช์มาที่มือแล้วเช่นกัน อยู่ตรงนี้ ลูกชายหมอใจ ไม่เคยยกเลิก อุปกรณ์เดิมที่เขามีอยู่ครับ เพียงแต่เราใส่เข้าไปอย่างที่บอกใส่แล้วต้องไม่รบกวนอุปกรณ์เดิม มาดู จี สาม เค บน multifunction ว่าจะเป็นอย่างไรครับ ตัวนี้ครึ่งทางแล้ว โหมด safety ครับ multifunction จุดเด่นอีกหนึ่งจุด ดึงกระเดื่องมากึ่งกลางกำสุด รอบจะไปแค่ครึ่งเดียว ดึงกระเดื่องลงมาล่างสุดครับ ลองกำสุดดู เบิ้ลได้ ดับเครื่อง จี สาม เค ครับ ยังไม่จบครับ ยังเหลือโจทย์ใส่หาง เปลี่ยนท่อไอเสียที่ผุครับ รออะไรมาแล้ว เรามาดูกันอีกทีว่า เมื่อสมบูรณ์แบบแล้วจะเป็นอย่างไรกับ จี สาม เค ชมตอนต่อไปครับ ลูกชายหมอใจครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม